ไบรตันกำลังจะได้จุดโทษครับ หลังจากที่ มาติอุส นูเนสทำแฮนด์บอลนะครับ ไปกางแขนบล็อกลูกเปิดของ ลูอิสดังครับ
นูเนสจะชัดเจน
รอดูเช็ค VAR อีกครั้งหนึ่งครับ ค่อนข้างชัดเจนว่ายกแขนขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ
เสียฟาวเสียใบเหลือง
มาติอุส นูเนส ซิตี้นำตั้งแต่ครึ่งแรกครับ 1-0 จากเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับ ก็ ครึ่งหลังไบรตันทำได้ดีขึ้นนะครับ ยืนยันที่จะเป็นจุดโทษนะครับ ไบรตันทำได้ดีขึ้นแล้วก็มีการ โต้กลับนะครับแมนซิตี้อยู่หลายต่อหลายครั้ง และโชคดีครับครั้งนี้มาได้จุดโทษ คนที่จะสังหารเป็นตัวเก่านะครับเจมส์มิลเนอร์
ทั้งซีซั่นเนี่ย20 นัดที่ทำหน้าที่เนี่ย4 ลูกเอง
กำลังจะเป็นคนตีเสมอให้กับ เจ้าบ้านครับ เจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหรือ The Seagulls
หมดจดครับเจมส์มิลเลอร์5ครั้งหลังสุด
นี่คือสถิติ 5 นัดหลังสุดนะครับ 5 ครั้งหลังสุดที่ยิงจุดโทษของเจมส์มิลเนอร์นะครับไม่พลาดแม้แต่ครั้งเดียว ดูว่าครั้งนี้ครับ จะเป็นประตูหรือเปล่าครับ
ยังไม่ยอมเลิกครับ
ผู้ตัดสินจัดระเบียบเรียบร้อยครับ ส่งสัญญาณครับ และก็ซัดเรียบร้อยครับไปคนละทางครับ สำหรับเจมส์ทรัฟเฟิร์ด วันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ มีเซฟโดดเด่นไปหลายครั้งเลยทีเดียว หลังจากที่มีพลาดได้เห็นในนัดที่ 2 ที่เจอกับท็อตแนมสเปอร์นะครับ เกมนั้นแพ้คาบ้านไป 0-2 เกมนี้มีเซฟหนักๆไปหลายครั้งครับแต่ลูกนี้ก็ต้องยอมเขาแหละครับ จุดโทษนะฮะให้เจมส์มิลเนอร์ไป 1-1ครับนาทีที่ 67 นะครับ
ความนิ่งครับไม่
ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับไบรตันเพิ่งแก้เกม อาจจะมีผู้ชนะนะครับในเกมนี้ไม่น่าจะจบด้วยสกอร์นี้ครับจากรูปเกมโดยรวม